ZeP หนึ่งร้อยสามสิบห้า ภาคภาษาไทย การอนุญาตให้ทำสงคราม อำนาจที่ถูกขายพร้อมกับการควบคุม มีความเข้าใจผิดฝังอยู่ในแก่นของอำนาจทางทหารสมัยใหม่ หลายประเทศเชื่อว่าเมื่อพวกเขาซื้ออาวุธ พวกเขากำลังซื้อความมั่นคง ในความเป็นจริง พวกเขากำลังซื้อกรอบการควบคุม พวกเขาซื้อการเข้าถึง พวกเขาซื้อความเข้ากันได้ และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาซื้อข้อจำกัด ข้อจำกัดนั้นมีชื่อ ซึ่งแทบไม่เคยปรากฏในสุนทรพจน์ทางการเมือง ITAR ตลอดหลายทศวรรษ การถกเถียงด้านกลาโหมของยุโรปมุ่งเน้นไปที่ตัวเลข มีเครื่องบินกี่ลำ ส่งมอบเร็วแค่ไหน และราคาเท่าไหร่ พวกเขาพูดถึงการทำงานร่วมกัน ความเป็นเอกภาพของพันธมิตร และประสิทธิภาพในสนามรบ แต่อำนาจไม่ได้ถูกจัดวัดจำนวนยุทโธปกรณ์เพียงอย่างเดียว อำนาจถูกวัดจากเสรีภาพในการตัดสินใจ ในสภาพแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์ของวันนี้ คำถามหลักไม่ใช่เรื่องเชิงนามธรรมอีกต่อไป มันถูกฝังในสัญญา กฎระเบียบ และห่วงโซ่อุปทาน เมื่อผลประโยชน์สอดคล้องกัน โครงสร้างนี้จะดูเหมือนไม่มีตัวตน แต่เมื่อผลประโยชน์แยกจากกัน มันจะกลายเป็นปัจจัยชี้ขาด เมื่อรัฐในยุโรปซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหารจากสหรัฐ พวกเขาอธิบายการตัดสินใจนั้นว่าเป็นเรื่องปกตินิยม พวกเขาแทบไม่เคยพูดออกมาตรงๆ ว่าความเป็นปฏิบัตินิยมนั้นมาพร้อมกติกาที่กลไกกว่าคู่มือซ่อมบำรุง กติกาเหล่านั้นไม่ได้หายไปในยามสงคราม แต่กลับมีอำนาจมากขึ้น ฉาก สอง กลไก ITAR หรือกฎระเบียบการค้าด้านอาวุธระหว่างประเทศ ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกทางการค้า มันคือกลไกควบคุมอธิปไตย ภายใต้ ITAR ระบบอาวุธใดก็ตามที่มีชิ้นส่วนของสหรัฐ จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐ การกำกับดูแลนั้นครอบคลุมการดัดแปลง การบูรณาการ การขายต่อ การอัปเกรด และในบางกรณีการใช้งานทางทหาร หลักการนั้นเรียบง่าย หากมีเทคโนโลยีของสหรัฐ อำนาจของสหรัฐจะตามมาเสมอ การควบคุมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นผ่านการยับยั้งแบบโจ่งแจ้ง หรือการปฏิเสธต่อสาธารณะ มันทำงานเชิงโครงสร้างผ่านใบอนุญาต การเข้าถึงซอฟต์แวร์ อะไหล่ การรับรอง และอำนาจทางกฎหมาย ขีดความสามารถไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน แต่มันเสื่อมลงอย่างเงียบๆ ถูกต้องตามกฎหมาย และคาดการณ์ได้ นี่ไม่ใช่ทฤษฎี ในระบบอย่าง เอฟ สามสิบห้า ความพร้อมรบขึ้นอยู่กับการต่ออายุการอนุญาตแบบเข้ารหัส ข้อมูลภารกิจ และการรับรองซอฟต์แวร์ผ่านช่องทางที่สหรัฐควบคุม การต่ออายุเหล่านี้เกิดขึ้นในรอบปฏิบัติการที่สั้น บางครั้งวัดเป็นวันไม่ใช่เป็นเดือน หากขาดสิ่งเหล่านี้เครื่องบินจะไม่หยุดทำงานทันที แต่จะสูญเสียสถานะความพร้อมรบที่ได้รับการรับรอง และไม่สามารถใช้งานได้ภายใต้กติกาการรบสมัยใหม่ การควบคุมไม่ได้เกิดจากสวิตช์ฉับพลัน แต่เกิดจากการอนุญาตอย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลว่าทำไมการมุ่งไปที่เครื่องบินรุ่นเดียวจึงพลาดประเด็น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แพลตฟอร์ม ปัญหาอยู่ที่สถาปัตยกรรมของระบบ ยิ่งกองทัพบูรณาการระบบของสหรัฐลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งรับข้อจำกัดของสหรัฐเข้าไปมากเท่านั้น การตัดสินใจทำสงครามจึงกลายเป็นเงื่อนไขถูกกรองผ่านกรอบภายนอก ที่ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อเอกราชของชาติ ไม่จำเป็นต้องมีการเผชิญหน้า การควบคุมถูกฝังไว้แล้ว สวีเดนเป็นตัวอย่างตรงข้ามที่มีประโยชน์แต่ถูกมองข้ามบ่อยครั้ง เครื่องบินซาบกริเพนถูกออกแบบโดยเจตนาให้อยู่นอกสถาปัตยกรรมการควบคุมของ ITAR เพื่อรักษาอำนาจการตัดสินใจของชาติ แตกต่างจากแพลตฟอร์มของสหรัฐ มันไม่ฝังซอฟต์แวร์ล็อกแบบต้องขออนุญาต ไม่มีท่อข้อมูลภารกิจที่ต่างชาติควบคุม และไม่มีห่วงโซ่โลจิสติกจากศูนย์กลางภายนอก ITAR จะมีผลก็ต่อเมื่อผู้ใช้งานเลือกติดตั้งอาวุธหรือชิ้นส่วนของสหรัฐโดยสมัครใจไม่ได้มีผลกับตัวเครื่องบินโดยตรง นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยซึ่งใช้งานกริเพนอยู่แล้ว และสั่งซื้อเพิ่มเติมยังคงรักษาอำนาจการปฏิบัติการได้โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการเมือง การซื้อกริเพนไม่ใช่การปฏิเสธพันธมิตร แต่มันคือการเข้าใจข้อจำกัดมาพร้อมอาวุธสหรัฐ และเลือกว่าการควบคุมสุดท้ายควรอยู่ที่ใคร ตรงกันข้ามกองทัพยุโรปส่วนใหญ่สร้างแบบจำลองการป้องกันประเทศบนสมมติฐานว่าการสอดคล้องเชิงยุทธศาสตร์กับวอชิงตันจะคงอยู่ตลอดไป ประวัติศาสตร์บอกเล่าว่าผลประโยชน์ย่อมแยกจากกันในที่สุด และเมื่อถึงตอนนั้นการพึ่งพาจะกลายเป็นจุดอ่อน ฉากสามประวัติศาสตร์และข้อยกเว้น หลังปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ยุโรปต้องเผชิญทางเลือกหนึ่ง ความมั่นคงผ่านเอกราชหรือความมั่นคงผ่านการพึ่งพา ประเทศส่วนใหญ่เลือกการพึ่งพา แต่ฝรั่งเศสไม่เลือก ภายใต้การนำของนายพลชาร์ล เดอ โกล ฝรั่งเศสปฏิเสธแนวคิดที่ว่าความอยู่รอดของชาติจะฝากไว้กับผู้อื่นได้ตลอดไป ฝรั่งเศสถอนตัวออกจากโครงสร้างบังคับบัญชาทางทหารแบบบูรณาการของนาโต มันสร้างอุตสาหกรรมกลาโหมที่เป็นอิสระและสร้างการยับยั้งนิวเคลียร์ที่เป็นอธิปไตยของตนเอง นี่ไม่ใช่อุดมการณ์แต่มันคือยุทธศาสตร์ นายพลชาร์ล เดอ โกลเข้าใจว่าพันธมิตรจะยังคงอยู่ได้ตราบใดที่ผลประโยชน์ยังสอดคล้องกัน เมื่อผลประโยชน์แยกจากกัน การพึ่งพาจะกลายเป็นภาระตรรกะนั้นยังคงใช้ได้จนถึงวันนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความเต็มใจของยุโรปที่จะลืมมัน ดังที่นาตาชาโปโลนีระบุอย่างชัดเจน อาวุธของฝรั่งเศสถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพา ITAR ไม่ใช่เพราะฝรั่งเศสปฏิเสธความร่วมมือ แต่เพราะมันปฏิเสธการอยู่ใต้การควบคุม ระบบของฝรั่งเศสถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้อำนาจต่างชาติใดมาตัดสินอย่างเงียบๆว่ามันจะทำงานหรือไม่ ฝรั่งเศสไม่ใช่แค่รัฐยุโรปอีกประเทศที่มีงบกลาโหมสูงกว่า มันคือมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่มีหลักคำสอนทางทหารเป็นของตนเอง สถานะนั้นไม่ใช่เชิงสัญลักษณ์ แต่มันใช้ได้จริงในการปฏิบัติการ ปัญหาที่ยุโรปเผชิญในวันนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการสับสนระหว่างความสบายร่วมกับเสรีภาพเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยการทำให้ระบบของสหรัฐเป็นมาตรฐาน รัฐยุโรปจึงทำให้ข้อจำกัดของตนเองกลายเป็นมาตรฐานไปด้วย การซื้ออาวุธจากสหรัฐไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันไม่เคยเป็นกลาง มันคือการเลือกการปฏิบัติการภายใต้ขอบเขตที่ผู้อื่นกำหนด มันคือการยอมรับว่าการตัดสินใจบางอย่างไม่สามารถทำได้โดยลำพังอีกต่อไป และขอบเขตเหล่านั้นไม่ได้หายไปในยามวิกฤต แต่มันกำหนดวิกฤตนั้นเอง ฝรั่งเศสเลือกเส้นทางที่แตกต่างมาหลายทศวรรษ ไม่ใช่เพราะความโหยหาอดีต แต่เพราะการมองไกล มันเลือกความสามารถในการทูตพูดว่าใช่หรือไม่ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ใช่แค่กฎระเบียบ ไม่ใช่กติกาการค้า แต่เป็นการเตือนว่าในสงครามสมัยใหม่ การเป็นเจ้าของไม่เท่ากับการควบคุม และคำถามแรกของอธิปไตยไม่ใช่อีกต่อไปว่าเรามีอาวุธหรือไม่ แต่คือใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะใช้อย่างไร 依赖敌人武器者，终将挨饿。แปลผู้ที่พึ่งพาเสบียงของศัตรูย่อมต้องอดอยากในที่สุด โดยซินสือปิ้งฝา และนี่คือ The ZirconShow กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ